เทคนิคง่ายๆออกแบบอักษรย้อนยุค Adobe Illustrator มาดูวิธีการออกแบบอักษรย้อนยุคแบบนี้ว่าทำกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจาก พี่นำตัวหนังสือนะครับ ตัวอักษรที่พิมพ์เอาไว้แล้วนะครับ มาวางไว้นะครับ หลังจากนั้นตรงคำว่า fill ตรงนี้นะครับ เราสั่งเป็น none นะครับ เลือก fill นะครับ เป็น none แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่คำว่า Windows นะครับ มาเลือกคำว่า Appearance เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือก Add New Stroke 4 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 จากนั้นเราก็ เลือกปิดตา stroke ไว้ 3 อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ มาทำงานกับ stroke อันแรกนะครับ มาคลิกเลือกที่ stroke อันแรก สำหรับ stroke อันแรกอันนี้นะครับ พี่จะใส่ ค่าเป็น 10 point นะครับ แล้วก็เลือก stroke เป็นสีขาว แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาเปิดตา stroke อันที่2นะครับ อันนี้ทำให้ลูกศรมันขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องแบบยาวมากนะครับ มา stroke อันที่2นะครับ พี่ก็เลือก ใส่เป็น 10 point เหมือนกันครับ สำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกสีเป็นสีเทาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ยังคงเลือกที่ stroke อันที่2นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Effect นะครับ Distort and Transform เลือก Transform นะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview ครับ ตรงคำว่า Move นี่ ใส่ ค่าเป็นเลข1ก็เคาะเว้นวรรคนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ ใส่ค่าเป็นเลข1แล้วก็เคาะเว้นวรรค1ครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้พี่จะใส่คำว่า copy เนี่ยนะครับ เป็น 30 copy แล้วลองคลิก ที่ใดที่หนึ่งดูนะครับมันก็จะได้เงาออกไปประมาณนี้ จากนั้นเราก็กดโอเคออกไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดตา เนี่ยครับ stroke เส้นอันต่อมานะครับ เปิดตาแบบนี้ มาเลือกใส่เป็น 10 point นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกเป็น สีเทา สักประมาณนี้ จากนั้นก็ยังคงเลือกตรง stroke ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Effect Distort and Transform เลือก Transform ติ๊ก Preview นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็ป้อนค่าเป็นเลข1แล้วก็เคาะ1ทีนะครับเคาะเว้นวรรคไปนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับเลข1แล้วก็เคาะเว้นวรรคไป สำหรับ Copy ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้30 ตรงนี้พี่จะเพิ่มอีกเป็น60นะครับ ลองติ๊กดูนะครับ ว่ามัน เนี่ยครับ เงามันก็จะออกไปแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดโอเคออกมานะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดตา stroke อันสุดท้ายนะครับ ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยครับ คลิก คลิกเพื่อเปิดตาตรงนี้นะครับ สำหรับสีนะครับ พี่ก็เลือกสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ป้อนค่าเป็น 10 point จากนั้นก็ยังคงเลือกอยู่ที่ stroke อันที่สุดท้ายนี้นะครับ แล้วมาที่คำว่า Effect Distort and Transform เลือก Transform นะครับ ติ๊ก Preview ตรงนี้ก็ป้อนค่าเป็น 1 พิกเซลนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ 1 พิกเซล สำหรับอันนี้นะครับ Copy พี่จะเพิ่มเป็น 90 Copy นะครับ แล้วก็ลองติ๊ก เนี่ยครับ มันก็จะเกิดเงาสีดำแบบนี้นะครับ เราก็คลิกโอเคออกมานะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะทำการลด opacity นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ opacity สำหรับ opacity พี่จะเลือกสักประมาณ 60% เนี่ยครับ ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นคำว่า fill เนี่ยนะครับ พี่จะยกขึ้นไปนะครับให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลาง ระหว่าง stroke 2อันนี้เนี่ยครับ จากนั้นพี่เพิ่ม fill เป็นสีขาว แบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับว่า fill มันเริ่มเป็นมันเป็นสีขาวนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็เพิ่ม fill อีกหนึ่งอันนะครับ โดยการ คลิกตรงนี้นะครับ add new fill คลิกไปแบบนี้นะครับ เมื่อ add new fill เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือกที่ fill อันบนนะครับ อันบนสุดเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเลือกแล้วนะครับ เกิดตารางแบบนี้ เกิดหน้าต่างแบบนี้ เราก็เข้ามาที่ Swatch Library Menu เนี่ยนะครับ มาตรงคำว่า pattern นะครับ Basic Graphic Basic Graphic แล้วก็ Line นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ลองเลือกนะครับ ลองเลือกลักษณะของเส้นต่างๆนะครับ นะครับ เลือกดูว่าเราจะต้องการเส้นรูปแบบไหนนะครับ พี่ต้องการเส้นแค่บางๆนะครับ หรือสักประมาณนี้ เอาสักประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็คลิกตรงนี้เพื่อต้องการที่จะเปลี่ยนให้ รูปแบบเส้นเนี่ยมันไม่ชัดจนเกินไปนะครับ พี่จะ มาที่สามเหลี่ยมนี้นะครับทำให้มันคว่ำลงแบบนี้ แล้วก็เข้าไปที่ opacity นะครับ ตรงนี้พี่จะใส่สัก 60% ลองดูนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้า 60 มันยังมากเกินไป เราก็ลองลดลงไปอีก ลองดูสัก 30 นะครับ เราจะสังเกตว่าตัวหนังสือมันติดกันมันไม่สวยนะครับ ตอนนี้เราก็มา select เลือกตรงนี้นะครับ เลือกที่ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ Ctrl T นะครับ เพื่อจะดึง character ออกมานะครับ พี่จะเพิ่มความห่างระหว่างตัวอักษรนะครับ ในตรงนี้พี่จะเลือกสักประมาณ 75 แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราเลือกตัวมันก็จะกระจายออกเงามันจะ ไม่ได้ซ้อนทับกันนะครับ สักประมาณนี้ก็พี่สำหรับพี่ว่าโอเคแล้วนะครับ ครับ เทคนิคง่ายๆออกแบบอักษรย้อนยุค Adobe Illustrator ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ